ใช่
จริงๆ การลงทุนในฟากของ Altcoin หรือ เอ็น เอฟ ทีทั้งหลายเนี่ย
อืม
ของฟากตลาดคริปโตเนี่ย สำหรับเมย์เอง เมย์มองว่าเหมือนการลงทุนบนสตาร์ตอัป เหมือนการลงทุนบน
ใช่
วี ซี
เหมือนเราอะเป็น วี ซี ตอนที่
ใช่
ที่อย่างหุ้นพวก Google พวก Amazon พวกเนี้ย
อืม
เรา เราเข้าถึงไม่ได้หรอก Apple เลยอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นแบบระดับหนึ่ง
ใช่
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราอะเข้าไปถึงตรงนั้น แต่ต้องยอมรับนะว่าไอ้ วี ซี พวกเนี้ย ลง ร้อย อะได้ หนึ่ง
ถูก
เออ ซึ่งเรากำลังอยู่ในจุดนั้นเหมือนกัน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสพลาดจะ จะแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ
<laughs>
แต่ถ้าตัวที่มันแจ็กพอตอะ ยกตัวอย่างนะพี่เมย์
อืม
อย่างเช่น สมมุตินะ ตอนนี้มันเริ่มมี leader อย่างเช่นแบบ อ่า Uniswap ก็เป็น leader ทางด้าน Swap ใช่ไหม
อา ค่ะ
Lending ก็อย่าง Aave หรืออะไรอย่างเงี้ย
อา
ถ้าเกิดมันสามารถเติบโตไปได้อีก สิบ ปี แล้วแบบมันยังเป็น leader อยู่อะ มันก็จะกลายเป็นเหมือน
ใช่
อ่ะ อย่างทุกวันนี้คนมีหลายคนที่เป็น วี ไอ อย่างมีอยู่ชื่อหนึ่งชื่อป้าแอนอย่างเงี้ย เขาก็ถือดิสนีย์มาตั้งแต่แรก
อือฮึ
ตัวที่มันยังอยู่และมีชื่อเสียงอยู่อะมันเติบโตหมด
คือสุดท้ายแล้วมันคือเวลาที่เติบโต
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้ามันเติบโตจากตัวเล็ก ๆ เราต้องยอมรับว่าอย่าง
เออ
เอ่อ ตลาด Crypto มันยังเป็นตลาดที่เล็กอยู่ แล้วยิ่งถ้าเป็นสตาร์ตอัปที่เกิด
อืม
บน บน Crypto ด้วยเนี่ย โดยใช้เทคโนโลยี
อืม
Blockchain เนี่ย ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเราคิดว่าตลาด
อืมๆ
Crypto มันจะขยายตัว
อืม
ตลาดมันก็จะขยายตัว ขนาดของบริษัทมันก็จะขยายตัวด้วย ถ้ามันยังอยู่
อา ใช่ อย่างพวกที่ยังอยู่เป็น leader อยู่อีก สิบ ปีถ้ายังอยู่
อืม
แน่นอนว่าตัวของมันน่ะต้องใหญ่เติบโตขึ้นเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเริ่มต้นเนาะ
ใช่
อย่างจริง ๆ defi เอง ถ้าเกิดเอาแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยแล้วกัน ก็เพิ่งเกิดใน wave ที่แล้วนี่เอง
ใช่
ใช่ เพราะว่า wave ก่อนหน้าเนี้ยมันคือ wave ไอ ซี โอ ที่แบบว่าระดมทุนไปเสร็จแล้วก็เจ๊งเลย ยังไม่ทันเริ่มอะไรเลย
เจอ wave นี้ดีกว่าสนุกที่สุดคือ wave meme <laughs>
ส่วน wave นี้คือ wave meme ใช่ wave นี้ก็คือ wave meme ที่ โอ้โฮ เอาจริงๆ wave meme นี่ต้องบอกว่า wave นี้นี่ไม่ ยังไม่ค่อยมีตัวไหนที่เกิดเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปหน่อยนึงจริง
ใช่
Pepe ก็อยู่ใน wave ช่วงตลาด Crash อยู่นะ
คือจริง ๆ ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ อะ ถ้าใคร ถ้าใครอยู่มาตั้งแต่แถว ๆ แบบว่าปี สอง ปลายปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมาปี
เออ
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
เออ
คือ คือมีหลายตัวที่แบบโตเยอะมาก ๆ นะ โตเยอะๆ
อา
เยอะ ๆ อะ อืม
Pepe เอย อะไรหลาย ๆ ตัว ไอ้
หลาย
ตัวหมาใส่หมวกอะไรก็
เออ
อืม
ใช่ WIF
<chuckles> เออ อะไรเนี่ย
<chuckles> ซึ่งไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไร
ซึ่งผมอะไม่ได้ยุ่งไม่ได้ยุ่งกับตัว อะไรนะ?
<laughs> ไม่เคยเข้าใจว่ามันคืออะไร <chuckles>
<chuckles> แต่คนที่ตามช่วงนั้นก็ถือว่าเป็น reward Big reward เขาไปเนาะ
ใช่ๆอืม
อืมโอเค งั้น
เนี่ยพี่ฮอไฟเมย์ดับแล้วเนี่ย <chuckles>
เออ
แบตหมด
คำถามสุดท้ายแล้วกัน
<chuckles>
มองตลาด Crypto ปีเนี้ยยังเป็นปีกระทิงอยู่ไหม และถ้าเป็นปีกระทิงเนี่ย ปีเนี้ยมันจะคาดการณ์ตลาดคร่าว ๆ ได้ไหม หรือว่าเอาที่ เอาที่พอแบบ พออยากจะแชร์ได้ อืม
คือว่า อืม จริง ๆ เมย์คิดว่าเมย์ เอ่อ ให้ outlook ไปแล้วเนาะว่าปีเนี้ยมันมีความผันผวนเยอะ
เออ
แล้วก็มันมี เขาเรียกว่า condition อะ คือมีเงื่อนไขอะว่าถ้าตลาดจะขึ้นต่อมันจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่จะต้องเกิดขึ้น ก็คือ liquidity ต้องกลับ
อืม
ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม
อืม
เออ ประเด็นก็คือว่าเมย์คิดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็น น่าจะมี สอง กรณีที่เกิดขึ้น ก็คือกรณีที่
อืม
หนึ่ง ถ้าถามว่ามีโอกาสที่ตลาดหมดรอบแล้วจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าหากว่าฟากของรัฐบาลเองไม่มีการตอบสนองในเชิงของ
อืม
เอ่อ อัดฉีด liquidity กลับเข้ามาเพิ่มให้กับตลาดเนี่ย เมย์คิดว่าก็มีโอกาสจริง
อืม
ๆ ที่ตลาดอาจจะจบรอบแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม
อืม
อีกหนึ่ง scenario ที่มีความสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน ก็คือว่าฟากของรัฐบาลเองมีการเปลี่ยนนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนนโยบายจากการที่เกิด wake up call อะไรบางอย่าง เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็นโยบายก็เลยเปลี่ยน
อืม
หรือว่าอยู่ดีๆ
อืม
เอ่อ โดนัลด์ทรัมป์ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่า โอเค ฉันได้เวลากระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว หรืออะไรแบบ
อือ ๆ
เออ ที่สามารถที่จะทำให้เกิด เอ่อ เกิดราคาขาขึ้นได้จริงๆ
อืม
อีกครั้งหนึ่ง แต่เมย์มองว่ามีโอกาสสูงจริงๆที่ liquidity ปีนี้จะขยายตัวเป็นปีสุดท้าย ที่แปลว่า
อืม
เอ่อ ตลาดสามารถที่จะพีคได้ในปีนี้
อื
แล้วก็หลังพีคก็อาจจะต้องตัวใครตัวมัน
อๆ ๆ ๆ
<chuckles>
อันนี้พูดถึง Crypto ก่อนถูกไหม?
คริปโต ใช่
อา โอเค ๆ อา ขอบคุณพี่เมย์มาก ถ้าเกิดใครชอบอะไรแบบนี้อีกเนี่ย ซึ่งเป็น อี พี ทดลองแล้วกัน พี่ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า เรา เราอยากฟังอีก อะไรอย่างเงี้ย อืม เรา เราจะสังเกตยังไงได้บ้าง จะออกยังไง หรือ หรือจะ หรือแบ่งถือยาวแล้วแบ่งออก เราจะออกช่วงไหน พอบอกได้ไหม?
ถ้าพีคอะเหรอ
เออ เราดูได้ไงอะ?
จริงๆช่วงเวลาพีคเนี่ย เม โดยถ้าหากว่ามองจากในอดีตแล้วเนี่ย ช่วงเวลาพีคเกิดอยู่ในระยะไม่กี่เดือนนะคะ
อืม อา
เกิดอยู่แป๊บเดียวนะ
โอเค
คือดูเลยว่าตลาด
ก็คือ
overshoot หรือเปล่า
อา ก็คืออยู่ดี ๆ ก็แบบ อยู่ดี ๆ ก็บ้าคลั่ง Hype ขึ้นไป ซึ่งไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่
ใช่
แต่ถ้าบ้าคลั่งเมื่อไหร่
คือนั่นแหละ
ก็จะมาบอก
ถ้าบ้าคลั่งเมื่อไหร่
มาบอกด้วยนะ
คิดว่าเห็นทุกคนนะ ถ้าบ้าคลั่งเมื่อไหร่มันคือลักษณะของกราฟที่ overshoot อะ
โอเค ขม ผมอะคิดว่าเราอาจจะได้เปรียบกว่าคนอื่นตรงที่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเริ่ม
<chuckles>
บอกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยเป็นจุดไอ้นี่แล้ว แล้ว แล้วเราก็แบบให้เตือน ๆ อะ เราจะถูกด่า
<chuckles>
เมื่อนั้นน่ะบ้าคลั่งแล้ว เพราะเราเตือนทีไรแล้วถูกด่าเนี่ย อันนั้นน่ะบ้าคลั่งแล้ว นี่พี่เอกบอกขอบคุณครับ เลข แปดแปดแปด นี่ อ้าว ไม่ค่อยดีเหรอ ทำไมไม่ดีอะ อ๋อ <chuckles> ไม่ใช่แบบนั้นสิ เราตบมือไง